อย่าเบิ่งหู
เอาดีๆ เอาดี
มาครับผมพี่น้อง
เบิ่งหูเลย
วันหยุดลูกอีสานครับพี่น้องมื้อนี้
เบิ่งหู
มื้อนี้มาเป่าหนูครับผม
มันจะ
กูว่ามันหูอยู่นี่แหละ กูว่ามันบ่ไปไสดอก
อันนี้วิธีการเป่าหนูแบบโบราณเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นแนวอื่นเด้อ อย่าคิดไปไกล
เบิ่งหูอยู่นี่
นี่ครับพี่น้อง วิธีการเป่าหนูแบบโบราณครับผม
ปึ๊บปึ๊บ เบิ่งก็มันออก
มีทีมงาน อันนี้ผู้บ่าวท็อปครับพี่น้อง อันบ่าวเต๋าครับ บ่าวอ๋อยครับผม ทหารหนุ่มครับผม มือขวา น้องตาครับผม ทีมงานผู้บ่าวสายล่าครับพี่น้อง
เศร้าเร็วแท้ เออ กูว่าแน่น
มันบ่ทันเต็ม
อัดเข้าไปครับ เอาไว้แน่นๆ เลย เอาให้เต็มหมด
แม่นตัว
ดีๆ มันควันออกหรือเปล่า
แม่นตัวบับอยู่ ตัว
แม่นบับอยู่หั่นนี่
บับบับ
แม่นบ่เจิด
แม่นแม่น
บ่รอดดอกกันอยู่ แต่ว่าอยู่หม่องใดแค่นั้นน่ะ มันอยู่กลางก็อยู่ปลาย
มันมาตาย
แน่นเลย
แม่นตัวคือสิบ่ฮ้องวะ
ฮะ
มันคือสิบ่ฮ้องอยู่
บ่ฮ้องตัวมันบ่ถืกตีน ลองมึงบ่เทื่อ
เออ อะไร
ใจดีนั่นเออ
สุดยอดครับผม ลูกน้องมือซ้ายตัวนี้ สายเป่าสายดูดนี่สุดยอด
โดนควันก็เต็มแฮงเลย
โน่
เต็มแล้วเนาะ อัดบักแม่
ถ้าดูดไม่ตาหมวก หมวกก็ถ่ายกล่อง <laughs> หมวก หมวกก็
พอละ ไม่แค่วันไหนก็พอละ
มันก็บ่ฮ้อง
เออ สวย
จะสุ่มสิ
2 ทุ่ม
2 ทุ่ม 2 ทุ่มหาที่
2 ทุ่มหาที่
พอดี ไปหาทุ่มหาทุ่ม
อย่าไปโดดจังหวัดนี้
แต่มันแบบ
ปิดไฟกันนะ จะกิน
ยังมีอยู่ ยังมีสี ช่วงที่อยากจะปรับอยู่อะ
กดบังไว้สู้
มีสีวะ
เย็น
หลายคนอยู่พูดใส่กันที่
บินแกงสิกูยอมด้วย
ให้รถไถรถไถลง เอาปานมันลงเลย
บ่บับเลย
ตายไปอยาก ยัง จับไปตา
เปิด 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 ดึงหางมา ดึงขึ้นด้วย ดึงหางมา
ชกไป
ยกเอาดึงหางมา
ใส่
ดีนะ
ดีนะ ตะกี้เสดี
ดึงหางมาที่ละนั่น กูเห็นหยัง
ออกง่ายขนาดได้ยิน
ดึงหางมาที่ละนั่น
ใส่ยิน
นั่นดี ไหนของมึง
ใส่หู
หูไปทางหูกล้วย
เออ หูไปตอน
นั่น ดึงหางมา กูนี่อย่างนี้ซ้ำหัวนี่
อุ้ย
ชกกันไปก็ได้
นั่น ดึงหางมา
ตกตา มีบ่
บ่มี
มีสิซ้อให้
โจงเลย
นนแกงตัว
อุ้ย เดี๋ยวจัดให้
รอเหรียญได้บ่มี
เอาตั้งมาขึ้นในกูหันแม่งกูดูขึ้นกูเมาควัน แองดึงกระเป๋าควันมาเที่ยว มากดไปกดมาหูเสียแล้วเว้ย
บุย หัวตัว
พี่บอกแล้วสูบ้า
ดีนะ
โอ้ นี่ไปเช็ด ดีนั่น ดีนั่น
คือเรากู ดึงหางมาดีเลยนะ
มันก็เป็นแต่ฮูเสียแท้
เออ
นี่ฮูตัว
แม่งเอ้ย มึงก็บ่ขวดใส่หัวกูโลดซะ
ก็ออกติล่ะ บักนี่ก็ได้ ดูบ่ขึ้นบ่รู้จังได๋ ไหนมาแง่ ไหนมาแง่
ครับผมพี่น้อง หน้าที่ระลึก
หน้าที่
หน้าที่ระทึก
ว้า เด็ดลูกครับ
เอาละครับผม
เอา ยกเอา
ลูกน้องโชว์นะครับ ผลงาน หิ้วหางกันนะ
หัวดูดิ
หิ้วหางกันนะ
โอ้ย
เอ้ย ตัวบักใหญ่
ไปครับพี่น้อง
เอา เดี๋ยวนะ ซบ ยิงโป้ ยิงโป้
มีอีกวะ มีดูมันบ่
เออ สุดยอด แจ๋วคือเก่าครับผม
มาครับพี่น้อง มาครับวันนี้มา
ไป
ไปครับ พูดต่อไป
เดี๋ยว ดูมันก่อน
ฟัง ยกโป้เนี่ย ชัดๆ ชัดๆ มันตายแล้วนั่น ยกขึ้นสูงหมานั่น
มา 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 อีสวมมา
ยกขึ้นสูง
แม่งนี่
มา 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 มาด้วยนะ เอ้ย ทางนี้
หนึ่ง
มันด้วยนะ
แจ๋ว
จวดพี่น้อง จวด
ชัดเจน